สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีนะพี่น้องจ๋า อยู่ที่ช่องน้องมอสนั่นเองพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง ตอนค่ำๆ หลังจากที่ขึ้นมาแต่ดำนากับโลกาพี่น้องจ๋า อันนี้สิเป็นตากล้า ฝั่งนั้นเขาเจ้าดำนาแล้วเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้เฮาก็อยู่กับทีมงานของเฮาพวกเก่าพี่น้องจ๋า ขอฝากช่องน้องใหม่พี่น้อง ช่องน้องมอสนั่นเองเนาะ อย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีป้าลุง
อ้าว ในไสเจ้าของช่องนะ น้องเอียงพี่น้องจ๋า
ฝากช่องคนนี้ ฝากช่องน้องมอสเด้อ
อันนี้สิเป็นเจ้าของช่องเพิ่น เอื้อยกับน้อง
ว่าเยี่ยม ลูกเอี้ยง บ่ได้ก็สิ โอ้ย แต่เอี้ยง เอี้ยง
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องมอสพี่น้อง เพิ่นก็เป็นอีกช่องใหม่
มัดก้า มัดก้า ของยังเกาะ
บรรยากาศโลกายามแลง
ยังเกาะ
ตื่นมาค่ำมาก็อยู่แต่ไฮ่นาหม่องเก่าพี่น้อง เดี๋ยวสิไปตามหาเจ้าของช่อง อยู่ไส
สวัสดีพี่น้อง
เอาคนไหนแหละเจ้าของช่อง
คนนี้
เอา สวัสดีน้องมอส
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อ้าว นี่ สวัสดีสาวจอย
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องค่ะ
ฝากติดตามช่อง
ช่องน้องบอสค่ะ
ช่องน้องบอส
ค่ะ มอส เฮ้ย มอส
มอส มอสพี่น้อง
โอเค มอส
นี่พี่น้องเจ้าของช่อง
เจ้าของช่องพี่น้อง
สวัสดีค่ะลูก
อ้าว
ถ่ายมันมอส
ฝากช่องน้องมอสหน่อยเด้อ ว่าดังๆ
เอาสับปะรด
ฝากกดติดตามช่องน้องมอส
ฝากกดติดตามช่องน้องมอสเด้อป้าลุง
อย่าลืมเข้าไปเบิ่งไปชม ติดตาม กดซับสไครบ์ให้น้องมอสเด้อพี่น้อง ติดตามช่องเพิ่นไปเรื่อยๆ เพราะเพิ่นก็เป็นอีก
ว่าเพิ่นสิพาไปยิงแมงตาโอดจักมื้อ
เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นน้องใหม่ล่าสุดที่สร้างช่องมานำหลังหมู่พี่น้อง อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องมอสนั่นเองกับน้องเอี้ยง
อำเอ้ย อย่าให้น้องมอสแซงหน้าได้อำ
เดี๋ยวสิอายบ่ มื้อนี้เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาหม่องเก่าพี่น้อง โลกา เป็นจั่งใดน้องมอส ลกง่ายอยู่บ่
บ่แม่นบ่
กะบ่ กะลกง่ายอยู่แน่พี่น้อง กะสิโปดแน่จักหน่อย กะบ่ค่อยมีหญ้าปานใดกะยังดีอยู่
เลยละวะ
กะสม่ำเสมอ พอเริ่มสิค่ำก็สิได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเสียงแมงง่วงฮ้อง
เริ่มสิบ่เห็นหยา
อันนั้นคือเป็นเจ้าของที่พี่น้องจ๋า
โอ้มึงจะกินว่ากูไปเจ้าที่ตี
เอา
ประมาณนั้น
หลายผู้หลายคนกะเรียกร้องมาเนาะพี่น้องเอ้ยบ้าหลายๆคนหนึ่งนับมาได้นี่ก็ประมาณ3 คนนี่แหละ บอกว่าสร้างช่องให้น้องมอสเด้อ พอน้องมอสจะมีรายได้ จุนเจือครอบครัวว่าสั่นซะ
คนที่อยากให้น้องมอสตั้งซ่องเลยให้มีรายได้ก็ขอบคุณหลายๆที่ เพิ่นมีความคิดดีๆแล้วก็แนะนำกันแล้วก็
ก่อนหน้านั้นแล้ว
ติดตามเนาะพี่น้อง
ตั้งแต่เริ่มแรก
แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องมอส และก็ครอบครัวน้องมอสพร้อม
ครอบครัวน้องมอส
เพิ่นก็เป็นครอบครัวเล็กๆเนาะที่ทำมาหากิน
บอสกินมาดมึงเข้าปาไว้ใช่ปะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน
แน่นอน
เร่งมือเร่งมือตอนนี้ตะเวนตกดินเรียบร้อยเลยพี่น้องจ๋า
น้องจ้าแม่ต้าก็จะกลับบ้านแล้วจ้ายันร้านหายแล้วจ้า
ก็กูรู้สึกว่ามาดก้ามึงนี่มันเคินเด้อ
มันเขิน
ตัวหนึ่งอยู่ลุ่มตัวหนึ่งอยู่เทิง
ไหน
มึงเบิง
ตอบมันเพียงเพียงได้จ่อยนี่
มันเขินหมายความว่ามันบ่เท่ากัน
มันเคินมาก็ว่ามันอายเนาะ
มาอาค่ะ
เขาจะอ้ายแล้ว
อานะคะ
จังว่าอ้ายมาก้าแม่ต้ากับน้องเพชรน้องอ้ำมาจักคะแนน
ใส่ดูก่อน
บรรยากาศโลกายามแลงพี่น้อง
เดี๋ยวตอนเช้าอ่ะน้องมอสไปได้เห็น ไปออกมือถือตอนไหนสว่าง พี่พบ
เอ้ยจอยพี่เต็มอยู่ด้วยกัน ทางไหน
ฉันไม่กบ
อันนี้นะ
เอาก่อน
ตายโลดเด้งไปทางนี้แม่ตาเอ้ย
มึงแน่กบนั่น
กบปีนี้บ่
เออ
นะ
บ่
เอาโย
กบปีนี้บ่
เอามาจี้ให้แม่เท้าแน่
หรือกบเก่ากบเก่าปล่อยมันเถอะ
บ่ ไม่ใช่กบเก่า
กบเก่ามันดูใต้คางก็รู้
กบเก่า เอาอยู่นี่
บ่ ปล่อยมันเถอะ
มึงจะไปแม่พระทำไมล่ะนี่
ปล่อยประค่าเอา
กูไม่กินกบ
ไปต้า
เอาเว่าให้จบนะแม่
เอา
เมื่อกี้นี่เว่าอหย่าง
เอ้ยเอ็งยืนพอเขาก็ดี
บอกว่าน้องมอสไปซื้อโทรศัพท์ตอนใดวะสัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมรดก บอกไปเฮ้ยมรดกตกทอด
มรดก ตกทอดไปเรื่อยๆพี่น้องจนรุ่นลูกรุ่นหลาน
แม
อันนี้ก็สิเป็นรุ่นแรกก็สิเป็นเบ้าหมีพี่น้อง
่
พอผ่านไปได้ก็สิออกโทรศัพท์ใหม่ว่าสันทอไอ้รุ่นเก่านี่ก็สิให้ลูกให้หลานไป
โลโลโลให้ลูกให้หลาน คือโตเขาเองค่ะแหละพอเขาได้ใหม่เขาก็โลให้พวก เลือพวกน้องไปใส่
เพราะว่าค่ายเคลื่อนอย่างไรเหมือนการพัฒนานะ คล้ายๆคือแบบว่า
วงเวียน
จักสิว่าจังไดดอก
เขาเอิญมายังวะ คอมเมนต์บอกหน่อยพี่น้อง
เอาเร่งมือน้องมีดเร่งมือ
โอ้ขอบใจทีมงานเฮาที่อยู่เคียงข้างกันมา
เนาะ บ่มีได้โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้ว เครื่องนี้ก็เลยให้น้องมอสเอาไปถ่ายคลิปไปทำช่อง YouTube พี่น้องจ๋า
แม่นพอจะได้มีรายได้แน่ แบบจุนเจือครอบครัวหั่นแหละ แบบอนาคตเนาะบ่แน่ได้เถื่อแบบว่าซ่องดังซ่องเปียงเนาะพอได้มีเงิน ต่อเฮือนออกมาซั่นซะ ทำครัวทำหยัง
พอได้มีเงินมาแต่งเอาซะจ่อย
อืม
บ่ยากอีจอยมันก็มีซ่องของมันนี่มันดังอยู่แล้ว
ชาวจ้อยบ่จำเป็นต้องแต่งดอก
มันได้เงินจาก
แล้วแล่นน้ำผู้นั้นผู้นี้เอง
เอา จอย
ครับ
อีมีว่ามึงเคี้ยว
ครับพี่น้อง
แม่
เขาไม่ได้เรียกว่าเคียว เขาเรียกว่าหน้าด้าน
หน้าด้านเหรอครับ
เฮ้ยจอยเขาไม่ได้เรียกว่าเกี้ยวเขาเรียกว่าหมักม่วน
แม่หลับหมดพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ให้ผมซักไปหาผมซักได้
เขาเรียกว่าหลายใจเหมือนพี่จ้อย
จ้าคนหลายใจพี่น้อง
หลายใจหรือว่าหลายผัวฮะ
ขอพูดบ้านครับ
อ้าวผัวเบิดบ้าน
อ้าวเบิดบ้าน หัวกันเบิดบ้านแหละพี่น้องแค่จอยนั่น
อืม
เฮ้ยตัวอย่าหมักในครัวเต็ง
อย่าละค่ะ
มันเป็นอะไรให้มันดำบ่
เหลือบ่หลายดอก
เออ
หัวมันที่มันคนที่มันหมักอยู่นะเดียวนี่นะ เหลืออยู่ผู้เดียว
ของโตบ่อำ
ใส่
อำ
หัวเจเกาเหลา
พี่มาเอาพี่วะ
บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
ตอนนี้ค่ำแล้วคือตะเวนตกดินเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปก็สิให้น้องมอสกับ เอื้อยหั่นแหละพากันถ่ายคลิป
ก็บ่เฉพาะแต่น้องมอสกับเบิดทั้งครอบครัวเขาเจ้าที่แบบมีหยังก็ช่วยเหลือกันถ่ายนำกันน่ะนะ
แต่ว่า แต่แบตยังบ่ทันเสื่อมแล้วบ่เฮ้ย
เฮ้อเพราะว่าเครื่องนี้ฮะก็ใช้ได้จักเดือน
เอาซื้อมาแล้วไปก่อน
11,000
10,300
เออ 10,500 เขาลดให้
บ่เขาจ่ายเป็นเงินกีบ
นั่นแหละราคานั่นนะ 10,500 เป็นเงินบาทนั่น ตอนแรกนะ 11,000 เขาลดให้ รุ่นเดียวกันก็ของน้องแคทน้องแคทก็ 11,000
11,300ของเฮาน่ะ
เอออันนั้นซื้อก้อนเนาะ รุ่นแม่น้องแทนก็ 11,000 และอันนี้10,000 10,500 พี่น้องจ้า
เออของแม่น้องแท่นน่ะ 13,300
เอา
เอานี่ไปซื้อ
บอกกะสิเป็นรุ่นเดียวกันเนาะ
รุ่นเดียวกันมัน
เป็นรุ่นที่
ซื้อก่อนซื้อมา
ก็บ่ว่าแพงแล้วว่าบ่ถูกเพราะว่า
แพงเติบเฮ้ย
รุ่นนี้เนี่ยมันสิกันสั่นคือมีแต่ราคานี่ขึ้นไปว่าซั่นเถาะ
แม่น
เนาะถ้ารุ่นราคาถูกๆกว่าต่ำกว่าหมื่นก็คือ
แพงเติบได้แบบ
ระบบ บ่แม่นระบบกันสั่นมันสิถ่ายแล้วก็ล้วนๆเลียนๆ
YouTube มือใหม่นี่ ที่บ่ค่อยได้ใส่เลยอย่างเมตานี่เราบ่มีเงินเราใส่อัน Oppo
แม่น
ก็รุ่นธรรมดา
พี่น้องเฮาน่ะยืมเงินเขาเจ้าไปซื้อเขาเจ้าจิกหัวอยู่คู่มือ
แบบอีจ่อยเด้
น้องแคทแห้ง อุตส่าห์กู้ เงินดอกว่าซั่นเถาะ
การที่ทำ YouTube นะมันบ่แม่นง่ายๆพี่น้องเว้ย การลงทุนนะ
มันบ่ได้เฉพาะการลงทุนแค่ซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์โทรศัพท์พี่น้อง มันก็ขึ้นกับหลายๆอย่างหลายๆภาคส่วนเนาะ บ่ว่าสิเป็นบัตรเติมเงินก็สำคัญ ซื้อเติมซุมื้อ โหลดคลิปซุมื้อ
มื้อละใบ
แต่อย่างเช่นบ่าวมีนมื้อละสองหรือสามใบ
บัตรเติมเงินกับคันหนาดำนาแนวนี้ก็พอมีอยู่พี่น้อง ไปดำ
ดำนารับจ้าง
ดำนารับจ้างแนว
หาเงินซื้อบัตร
เฮาก็ไปสองผัวเมียก็ได้แหละมื้อละสาย
เว้าถึงในกรณีที่มันยังบ่ทันผ่าน ยังบ่ทันได้เงินจากยูทูบได้พี่น้อง อันนี้นะ
แต่ว่าการที่เฮ็ดยูทูบมันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดปึ๊บผ่านแล้วได้เงินพี่น้อง กว่าสิผ่านก็ใช้เวลาหลายเดือนหรือว่าเป็นปี และถึงว่าสิผ่านนะบ่แม่นว่าได้ ก็ใช้เวลาตั้ง 4 เดือน 5 เดือน อย่างเช่นบ่าวมีนี่ผ่านปึ๊บต้องรอไปอีกข้างหน้า 4 เดือน เพราะฉะนั้นก็ที่ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ แต่การที่ได้ก็แตกต่างกันไป บางคนก็สิได้น้อยได้หลาย มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆส่วน ว่าสิเป็นผู้ติดตามหรือว่ายอดวิวหลายๆอย่าง มันก็บ่ง่ายเนาะ หลายๆคนหลายคนที่เคยเฮ็ดก็สิฮู้อยู่ บางคนก็เฮ็ดไปแล้วก็เมื่อยท้อ สุดท้ายก็
ยกเลิก
ยกเลิก เฮ็ดไปเป็นปีก็บ่มีประโยชน์ เสียเงินเปล่าเนาะ หลายๆคนที่คิดว่ามันง่ายนะ มันก็บ่ได้ง่าย ทุกอย่างมันก็ต้องมีปัญหา แล้วก็
นี่ๆ จากใจเลย เพราะฉะนั้นนะ ต้องขอบคุณเบิดทุกคนที่ติดตามทีมงานเนาะ บ่แม่นเป็นซาวผู้บ่ ไล่มาดู เพื่อนเฮาก็เจ็ดช่องละ แปดมึง 10 เมตา
ก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคน FC เบิดสุขุสุคนที่ติดตามทุกๆช่อง หรือว่าช่องใดก็ตามนะพี่น้อง ที่อยู่ในทีมงาน ก็ฝากติดตามเบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็นช่องใหม่ช่องเก่า ช่องน้องมอส น้องอำ น้องมิด แม่ต้า หรือน้องแคท สาวจอย ผู้ใดก็ตามเนาะพี่น้องจ๋า อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ติดตามกันตลอดไปพี่น้อง ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เริ่มต้นขึ้นมาใหม่อยู่ตรงนี้ก็คือน้องมอสเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่อยากให้เพิ่น อยากให้น้องเพิ่นมีรายได้แล้วก็มีช่องเป็นของเจ้าของจังซี่นะพี่น้อง
ใจดีอย่าลืมซัพพอร์ตเรื่องบัตรเติมเงินเด้อ
อ้าว
อันนี้มันจำเป็น
มีช่อง มีโทรศัพท์แล้ว ต้องมีบัตรเติมเงินพร้อมอีก
แต่เฮาเฮ็ดอันแรกๆ เฮาก็บ่มีบัตรเติมเงินดอกพี่น้องเอ้ย หาดำนารับจ้าง เกี่ยวข้าวรับจ้าง เมือแล้วบ่แม่ต้า
โอ้ย เอามือก่อน
ค่ำมืดแล้ว แม่ต้าเมือซะ มันค่ำแล้ว มันสิมืดแล้ว
เมือก่อน เพราะว่าย่านหลานน้อยไห้
เมือ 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 ค่ำแล้ว
ขอบใจหลายๆ แม่ต้า
ยังน้ำลาย ใจหลายๆ คือกันเด้อ
พอเมือฮอดบ้านก็มืดพอดี ไป่ๆ เดี๋ยวเพิ่นให้ลูกชายเพิ่นอยู่กับหลานสาวเนาะพี่น้อง
จอยนี่ เพราะว่านางยืนหนึ่งมาแล้ว
สาวจอยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สู้กันมาตลอดเนาะ
แต่ว่านางน่ะเฮ็ดยูทูบนี่ กล้องก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้แบบนี้ เครื่องแรกก็พี่นพทางอันเชียงใหม่ซื้อให้ คนที่สองนี่เขาบ่ฮู้ว่าเป็นไผ ยังบ่ได้ถามบักไก่
แต่ก็ถือว่านางก็โชคดีไปเนาะ ที่มีคนสนับสนุนหรือว่ามีสปอนเซอร์ที่อยากให้นางมีช่องหรือว่ามีรายได้
แม่น แล้วก็
ที่ว่าอยู่เบื้องหลัง
สนับสนุนนางเรื่องบัตรเติมเงิน
แม่น แต่ว่านางก็โชคดีไปเนาะ
ตลอด ความโชคดีของนางค่ะ แต่ว่านางอันที่นางโชคดีก็นางยังโชคร้ายอยู่นะ โชคร้ายจังได๋บ่นางบ่มีผัว
เอา
แม่นนางวะ
ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องในทีมงาน บ่ว่าผู้ใดก็ตาม ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องจ้า เพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้ว
เดี๋ยวลุงสิแชร์ให้ดอก ลงคลิปแล้วแหละ น้องอามนะ ลง
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้อง
ทำอะไร